สวัสดีครับผม วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะลูกค้าสั่งทำมานะครับ เป็นงานแกะพระราหูทรงกลมนะครับผม งานสวยเลยนะครับ ละเอียดนะครับผม เป็นงานแกะนะครับ แกะจากกะลาตาเดียวแท้นะครับผม ขนาด สองจุดห้าคูณสองจุดห้า ซมนะครับ อ่า ไปเลี่ยมกำลังสวยนะครับผม มาเดี๋ยวโฟกัสให้นิดนึงนะครับผม นี่นะครับกะลามีทั้งเผือกมีทั้งดำ กะลานี้คือแต่ละลูกลวดลายก็จะแตกต่างกันไปนะครับ จะคละสีคละลายให้นะครับสำหรับกะลานะครับผม ไม่สามารถเลือกลายเลือกสีได้นะครับ เพราะว่ามันแต่ละลูกกะลาก็จะมีดำบ้างมีลายบ้างตามเนื้อกะลานะครับผม ท่านใดมีกะลาตาเดียวอยู่นะครับ สนใจอยากแกะวัตถุมงคลนะครับ เป็นพระเครื่องพระราหูนะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ ก็เพิ่มเพื่อนในเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผม หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ